ถ้าคนไข้มีงบจำกัดตัวอย่างเช่น ถ้าคนไข้มีงบ 10,000 บาทเดินเข้ามาหาหมอเนี่ยเคสที่ 1 นะคะ เป็นเคสอายุน้อย แต่มีแก้มเยอะต้องการลดไขมันกระตุ้นคอลลาเจน เคสนี้เนี่ยหมอจะแนะนำให้คนไข้ทำ Therma Lift ค่ะ เนื่องจากว่ามันลดไขมันได้ดีแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนได้ดี ถ้างบเหลืออาจจะแนะนำควบคู่กับการฉีด fat เพิ่มเติมด้วย เนื่องจากว่าจะได้ลดไขมันเพิ่มเติมได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนเคสที่ 2 นะคะ เป็นเคสเริ่มมีความหย่อนคล้อยแล้ว แต่ว่าไขมันน้อย ตัวนี้หมอจะแนะนำให้ทำ HIFU ค่ะ เนื่องจากว่าเราจะเน้นการยกกระชับเป็นหลัก ดังนั้นเราก็ต้องยิงถึงชั้น SMAS นะคะ ถ้าสมมติว่าคนไข้นะมี budget เหลือเราอาจจะแนะนำในการทำ Botox lifting ร่วมด้วยค่ะ เนื่องจากว่ามันจะไปเสริมฤทธิ์ของ HIFU ทำให้เห็นผลได้ดีมากขึ้นนะคะ ในส่วนของเคสที่3เนี่ยในคนไข้ที่มีความหย่อนคล้อยร่วมควบคู่กับมีแก้มมากนะคะ เราอาจจะแนะนำทำ combine ทั้ง 2 เครื่องค่ะ เนื่องจากว่าตัว HIFU เนี่ยจะสามารถยกกระชับได้ลึกและดีกว่าตัว Therma Lift แต่ตัว Therma Lift เนี่ยจะสามารถกระตุ้นคอลลาเจนและลดไขมันได้ดีกว่าตัว HIFU นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคนไข้มีปัญหาทั้งความหย่อนคล้อยและมีไขมันร่วมด้วย หมอแนะนำทำเครื่องทั้ง 2 เครื่องเนี่ยควบคู่กันค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ คนไข้แต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เสมอไปว่าจะต้องทำเครื่องนี้หรือเครื่องนั้นนะคะ ดังนั้นอยากให้คนเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ Seven Day Clinic ก่อนนะคะ ว่าคนไข้เหมาะกับอะไรจะได้เลือกหัตถการให้ตรงกับปัญหาของคนไข้และอยู่ในงบที่คนไข้สามารถเอื้อมถึงค่ะ